ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนปทุมคงคานะครับโรงเรียนที่เป็นเบอร์หนึ่งในการที่นัก futsal เด็กๆเดินทางเข้ามานะครับแล้วก็มาคัดตัวหลายๆคนก็เริ่มจากที่นี่นะครับวันนี้เนี่ยพวกเขาเริ่มคัดตัวกันแล้วนะครับสำหรับอายุ สิบห้า สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่า นัก futsal ที่อยากจะมาเรียนที่นี่ต้องผ่านอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงแล้วพวกเขาเนี่ยมีวิธีการยังไงเพื่อที่จะให้คัดตัวผ่านจากสองร้อยเนี่ยบางทีเหลือยี่สิบคนนะ โรงเรียนปทุมคงคานะครับถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีความชัดเจนในการผลิตนัก futsal นะครับหลายๆคนก็ขึ้นมาติดในระดับทีมชาติแล้วก็มุ่งไปสู่ระดับประเทศระดับอื่นๆมากมายนะครับที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ของการที่นัก futsal เด็กๆจะเดินทางมาคัดตัวเวลามีประกาศคัดตัวเมื่อไหร่เนี่ย เด็กเนี่ยมาแห่กันมาแบบเยอะมากซึ่งวันนี้มีสองรุ่นเนี่ยดูจากสายตาเนี่ยประมาณสองร้อยคนได้ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับการเด็กเวลามาคัดดูอะไรเป็นอันดับแรก
ดู ทักษะ ทักษะหมายถึงว่าเล่นซ้ายขวาได้อะไรเงี้ย
อ่า
การเคลื่อนการรับส่ง ถ้าเด็กที่ฝึกมามันจะมีแท็กบอลหนี
อ่าอ๋อแบบว่าเหมือนแบบตัวตัวปุ๊บแตะหนีเลย
เอาพื้นที่ มันแตะหนีอะไรเงี้ยอะไรมันก็ให้
อ่า
คือพื้นฐานนี่มันก็เหมือนแบบบอลมันเล่นมารวมๆกันนะ
อ่า
คือทุกคนนะพื้นฐานมนุษย์อยากเล่นกับคนที่ให้บอลง่าย
อ่า
ไม่เลี้ยงทั้งลุกทั้งรับ
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสับขาหลอกเงี้ย
กับขาลอกมันก็เป็นเขาเรียกว่าลีลาลีลา
เออ ลีลามาทีหลัง
ลีลามาทีหลัง
แล้วเบสิกกับร่างกายอ่ะตัวใหญ่
ร่างกายก็
ร่างกายเป็นไง
ร่างกายเราก็มาพัฒนาถึงมันก็ต้องดูสองส่วนนะ
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเบอร์เก้าเนี่ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยยังก็ตัวใหญ่ด้วยเด็กไทยไม่ค่อยมีใหญ่ด้วยคล่องด้วย
เออ ใหญ่ใหญ่กับ basic ดีดูอันไหนก่อนกัน
ผมว่าผมเอาเบสิก
เอา basic ก่อนนะเพราะว่า
ใหญ่ใหญ่ถ้ามันแบบ สิบสามสิบสี่เนี่ยมันฝึกได้พอสิบหกสิบเจ็ดใหญ่บางทีเคยเอามาแล้วใหญ่ๆนะเล่นไม่ได้
อ่า ไม่ไม่ได้
แต่ที่อาจารย์ดูก็คือเอาออกจากพื้นที่แคบๆได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
บางคนเนี่ยเขามาถ้าเขาเล่นซ้ายได้ขวาได้เนี่ย เล่นแล้วเล่นบอลพาสเลยให้แท็กปุ๊บไปแล้วเคลื่อนเงี้ย
อืม โอกาสเยอะ
มีโอกาส
สิ่งที่ทำให้ที่เนี่ยเป็นตัวเลือกแรกๆของเด็กๆที่อยากมาคัดเนี่ยก็เพราะว่าโอกาสที่จะไปต่อหลายคนนะผ่านการคัดตัวจากปทุมคงคาถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ได้เรียนที่นี่หรือว่าไปต่อที่อื่นเนี่ยมันก็มีดีกรีมากกว่ามันคล้ายๆแบบเหมือนติดทีมชาติไปแล้วอะแต่ว่า บางคนก็เลือกที่จะเรียนที่นี่แล้วก็ฝึกฝนจนก้าวขึ้นไปสู่ระดับทีมชาติซึ่งมันทำให้การคัดตัวที่เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเวลามาคัดเนี่ยมันต้องแบบต้องมีเทคนิคยังไงวะให้มันแบบ สามารถแบบ ชนะใจโค้ชในเลือกในผ่านรอบแรกอะไรเงี้ยเพราะเด็กมันมันเยอะมากเลยแต่ว่า แต่ว่าจำนวนมันรับได้น้อยอ่ะ
ก็อาจจะเป็นทักษะ ในการ คลึงบอลเหยียบบอลใส่บอลอะไรพวกนี้พี่การส่งบอลเคลื่อนเคลื่อนที่อะไรพวกนี้ครับผมว่านะ
เออ
การเล่นเป็นทีมอ่าอันนี้สำคัญ
เออ
ความสามารถเฉพาะตัว basic อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไร skill อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่า เท่าเท่าการเล่นกับทีมอะไรพวกนี้
อย่างนี้อย่างนี้โอกาสติดเดิมมีไหม
ก็ก็
ตัวตัวเอาเอาอยู่เลยนะ
ก็โอเคทักษะเขาดีก็โอเคนะพี่ฉลาดในการเล่นคิดถึงตัวเองเหมือนก็เหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
เออ ยังไงอ่ะ
เตะร้อนๆอย่างเงี้ยโหตีนพองเลยพี่
เออ
จริง
สมมุติว่าผมเด็กๆผมอยากมาคัดบอลมันต้องไม่มีไม่ได้เยอะกว่าได้ดิถูกป่ะ
ไม่ได้ ใช่ เราก็คืออย่างน้อยเด็กที่มาเนี่ยอย่างน้อยมันก็ได้มาดูเอ้ย เขาเล่นยังไง
อืม
สไตล์เขาเล่นยังไงเขาคัดยังไง
อืม
ถ้ามาคัดดอกคัดอะไรเราคัดไม่ได้เราไม่รู้ เคยทำเหมือนกันไม่ได้ฟุตบอลสมัยนั้นนะ
เสียเวลาเสียเวลา
โอ้ แปรบอลได้คะแนนแปดเปิดบอลได้คะแนนเก้าพอมาลงทีมไม่ได้เลย
เราไม่รู้นะครับว่าหลายๆคนที่ผ่านเส้นทางเส้นแรกที่ปทุมคงคานี้จะเติบโตไปแล้วก็พัฒนาไปได้ขนาดไหนมันมีคนทั้งผิดหวังทั้งสมหวังครับแต่อย่างน้อยที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับกับเรื่องราวดีๆที่ Futsal Addict จะมาฝากกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยรวมไปถึงกด Subscribe ให้กับช่องใน YouTube ของเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะเดี๋ยวโอกาสหน้าโรงเรียนอื่นที่ไหนที่มีบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บมาฝากกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ